สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มจะพามาชมทุ่งค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทุ่งนา ยังไม่ได้หว่านข้าวเลยฝนเทลงมาเทลงมา น้ำเต็มเลยค่ะ ตกวัน มาวันเดียวนะคะ ตกมาวันเดียวนะคะเนี่ย น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ ด้านนี้ก็ว่าจะหว่าน ก็ไม่ได้หว่านค่ะ ว่าจะหว่านข้าวก็ไม่ได้หว่าน ฝนเทลงมาค่ะ เปิดน้ำออกอยู่ค่ะ นี่น้ำเยอะเลยค่ะ จะหว่านข้าวก็ไม่ได้หว่านปีนี้ฝนดีค่ะพี่น้อง ดูนะคะ น้ำเยอะแยะเลย พาไปชมทุ่งข้าว ไปอัปเดตข้าวที่เจ๊ตุ่มหว่านไว้แล้วนะคะ หว่านตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนนี่ก็ 16 เดือนได้เดือนกว่าๆหน่อยๆนะคะ นี่ก็ต้นมะกลุ่มเอ้ยต้นกลุ่มนะคะ ที่เราเก็บดอก ไปดองนะคะ ดูพี่น้องดูน้ำ ดูน้ำในวิ่งนา ดูน้ำในนา น้ำในทุ่ง ปล่อยปลาได้เลยนะเนี่ย <laughs> ดูนะคะ ปล่อยปลาได้เลยค่ะ อันนี้ก็หว่านไว้ หว่านไว้เสร็จได้วันเดียวฝนลงมา มันจะงอกหรือเปล่าเนี่ย ดูนะคะ ทำนาก็ลำบากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ เพราะเราเป็นชาวนาต้องรอฝนจากฟ้า เรากะเราคาดการไม่ได้ค่ะ ไม่เหมือนเราทำนาปังเรากะเราคาดการได้ว่าวันไหนเราจะเอาน้ำเข้าเราจะเอาน้ำออก อันนี้คาดการไม่ได้เลยค่ะ แล้วแต่ บุญพาวาสนาส่งเท่านั้น แล้วแต่ดวงค่ะทำนาปีแล้วแต่ดวง เพราะว่ารอน้ำฝนค่ะ นี่ค่ะเจ๊ตุ่มมาอัปเดต ข้าวนะคะ ข้าวที่เราหว่านตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน พอดีน้ำมา จะพามาเลาะทุ่งนะคะ วันนี้เลาะทุ่ง ทุ่งนาเจ๊ตุ่มค่ะ ค่ะเลาะทุ่งค่ะ ชมบรรยากาศทุ่งนา อันนี้มันอยู่ทางลุ่มค่ะ ที่ลุ่มเจ๊ตุ่มก็เลยต้องหว่านก่อน หว่านก่อนก็พอดีน้ำมาก็พอดีเลยค่ะ เหมาะเจาะเลยอันนี้พอดี นี่ต้นยูคานะคะเจ๊ตุ่มปลูกไว้ที่คันนาค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของทุ่งนาเจ๊ตุ่มค่ะ นี่ค่ะ เจ๊ตุ่มหว่านเอาไว้แล้วค่ะ น้ำมาพอดีเลย ฝนมาน้ำมา ก็ได้สูบใส่จะสูบน้ำใส่ก็ตอนแรกนะคะ สูบไว้หน่อยๆก็น้ำมาเพิ่มน้ำฝนมาเพิ่ม บรรยากาศทุ่งนานะคะเจ๊ตุ่มพามาอัปเดตทุ่งนาข้าว อันนี้ข้าวได้เดือนหนึ่งกับกี่วันนะเดือนหนึ่งก็5 วันนะคะ ข้าวเดือนหนึ่งก็5 วัน อัปเดตข้าวค่ะ ที่เจ๊ตุ่มหว่านไว้ทุ่งนาที่ตุ่มหว่านไว้ นี่ค่ะ ทุ่งนา ท้องฟ้าค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งหน่อยแต่มันยังไม่สวยเท่าไหร่ วันฟ้าปิดทั้งวัน ฟ้าไม่เปิดวันนี้ฟ้าเปิดแล้ว ชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาเจ๊ตุ่มนะคะ น้ำเยอะแล้วค่ะ อันนี้ก็ทั้งข้าวทั้งหญ้านะคะ เขียวขจีอยู่เนี่ย ทุ่งหญ้าเขียวขจีอยู่เนี่ย ทั้งข้าวทั้งหญ้าเกิดพร้อมกัน ถ้ามันมีน้ำใส่ก็มีแต่หญ้าแหละค่ะ มาฝั่งนี้ก็มีน้ำนะคะ ฝนตกเมื่อวาน น้ำทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย น้ำเยอะก็เลี้ยงปลา <laughs> ปรับที่นาอยู่ค่ะ น้ำเยอะก็เลี้ยงปลานะคะ ปรับที่นาอยู่ ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะแล้วฝั่งไปด้านนี้เขาจะหว่านกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเขาอยู่ติดห้วยเขาอยู่ติดห้วยแล้วเขาก็อาศัยว่าจะสูบน้ำจากห้วยมาได้นะคะก็เลยพากันหว่านเร็ว นู่นเขากำลังดำนาอยู่โน่นไกลๆโน่นนะคะเขาดำนานาเขาก็ดำไอ้ที่ข้าวเราหว่านไอ้ที่งอกมั่งไม่งอกมั่งแหละค่ะเขาก็ดำ ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะทุ่งนี้เจ๊ตุ่มหว่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นขาวๆมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ น้ำเยอะค่ะปีนี้ ฝนท่าจะดีนะปีนี้ตกมาบ่อยเหลือเกิน ยังไม่ได้หว่านข้าวพอจะหว่านข้าวฝนก็ตกลงมาพอจะหว่านฝนก็ตกลงมาค่ะ เจ๊ตุ่มพาไปดูกระท่อมน้อยนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ กับท้องนา พามาดูแปลงนี้แปลงนี้หว่านก่อน แปลงนี้หว่านตั้งแต่เดือนมีนา แปลงนี้หว่านตั้งแต่เดือนมีนานะคะ เนี่ย แปลงนี้เขียวขจีงามแล้วค่ะเพราะว่าหว่านตั้งแต่เดือนมีนา แปลงนี้หว่านตั้งแต่เดือนมีนานะคะ ทุ่งนาเจ๊ตุ่มเองค่ะ แปลงนี้พาชมนะคะหว่านตั้งแต่เดือนมีนา ข้าวกำลังงามค่ะ ไม่เยอะหรอกทำสองงานนี้หว่านไว้ก่อนสองงาน ก็หว่านเอาไว้เผื่อตัดให้วัวละค่ะ นี่ก็ปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าเนเปียไว้ให้วัวนะคะ ดูน้ำพี่น้องสะออนน้ำบ่ น้ำเยอะจริงๆ จะหว่านข้าวไม่ได้หว่านนะ ฝนก็เทลงมาเทลงมา ชมบรรยากาศค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินและกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ได้ความปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ ขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ขอโชคดีมีชัยทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ